สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมใจแอนเองครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการมัณฑนาบางนาวงแหวนนะครับ อยู่ที่บ้านคุณปุ๊กครับ ตอนนี้งานใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นการตกแต่งสไตล์คลาสสิกนะครับ ใช้งานสีพ่นเป็นหลัก แล้วก็มีการแซมด้วยหินอ่อนสแตนเลสบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ หลังนี้เราแบ่งหลักเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็คือส่วนห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องทานอาหารชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีห้องนอนเล็กชั้นหนึ่ง แล้วก็ห้องนอน master นะครับ อ่า นี่จากประตูใหญ่เข้ามาก็จะเจอกับชุดทีวีนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกคือเป็นลาย เอ่อ เป็นงานคลาสสิก เป็นงานสีพ่นนะครับ จะมีการใช้คิ้ว นะครับ คิ้ว แล้วก็ข้างข้างตรง top ตรงนี้เนี่ย มีการใช้พินหินนะครับ หินเคาะที่มีลายนะครับ เพื่อลูกเล่นไม่ให้ชุดทีวีเนี่ยมันดูจืดเกินไป ด้านใต้ก็มีใส่ไฟซ่อน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากตรงนี้เป็นประตูห้องนอนใหญ่ แต่เรามีการกุผนังนะครับ เพื่อให้มันดูต่อเนื่องไปกับตรงโซนของโซน pantry ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปโซน pantry เดี๋ยวผมขอหันหลังกลับมานะครับ เนื่องจากตัวบ้านฝั่งนี้เนี่ยมีการแบ่งโซนเป็นโซนนั่งเล่นเพิ่มเติมอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้เป็นโซฟานะครับ ที่เห็นคลุมกระดาษอยู่ ตรงนี้เป็นนั่งเล่น ตรงนี้อาจจะมีเอ่อซื้อโต๊ะทำงานมานะครับเป็นรอยตัวได้ ตรงนี้ ก็ทำเป็นกึ่งๆ เป็นโซฟาเบดนะครับ เป็นโซฟาอาจจะไม่ได้เป็นนอน เพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยากจะนอน ตรงนี้เป็นโซฟานะครับ นี่ก็สีพ่นนะครับ พวกนี้ก็เนื่องจากเป็น ที่นั่งสำหรับข้างใต้ก็เสียประโยชน์แล้วก็ทำเป็นลิ้นชัก นี่นะครับ เป็น soft close ทั้งหมดนะให้ผมเห็น นะครับ เบาะก็มาเรียบร้อย ตู้โชว์ตรงนี้นะครับ ก็มีการยกขอบนะครับ บานแบบนี้เรียกว่าบานยกขอบ นะครับ ก็มีการแบ่งโซน เราแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ มีสองส่วนที่เป็นโซนเก็บของ ส่วนนี้ก็มีการเป็นตู้โชว์ มีการใส่ไฟซ่อนนะครับ ตรงนั้นด้านใต้นะครับ เผื่อเวลานั่งเล่น ใครอยากจะชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีออกแบบวางปลั๊กเอาไว้ตรงนั้นนะครับ อ่าผมเปิดให้ดูด้านในนิดหนึ่งครับ ข้างในตัวนี้เป็นตู้เก็บของ นะครับ ก็เผื่อจะเก็บอะไรเพิ่มเติม นี่ก็สามารถใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้เลย ข้างบนก็ เนื่องจากบ้านตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง เอ่อสูงสองเมตรเจ็ดสิบนะครับเพราะนี้พื้นที่ด้านบนเนี่ยเราก็แบ่งบานเพื่อจะเก็บของที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ กลับมา โซนลิฟจากนี้โซน living ก็จะเป็นโซน dining นะครับ นี่ก็ตรงนี้เป็นโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะ built-in นะครับ ก็คือเราทำโต๊ะแล้วก็ทำเป็นขา แต่ว่าหินเนี่ยเป็นการสั่งหินมา ติดตั้งประกบ นี่ครับผม สวยงาม นี่ ช่วงบนโต๊ะนะครับมีโคมไฟมี chandelier มีโคมไฟตกแต่งเวลานั่งนี่ก็ลงมาตรง center ของโต๊ะพอดีเลยสวยงามมาก นะครับผมให้มองไกลๆอีกทีหนึ่ง จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า มีเหมือนกับเป็นตู้ด้านหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นการตกแต่งแต่จริงๆเป็นตู้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์เหมือนกันต่อเนื่องยาวกันมาตลอดเลย เห็นไหมครับตรงนี้ด้านหลังนี้ใช้คล้ายๆกับชุดทีวีก็คือเป็นหินสังเคราะห์สีขาว ด้านใต้ เนื่องจากตรงเนี้ยในพื้นที่เนี่ยในของบ้านเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหลุมหลุมเสาตรงเนี้ยเราก็กุพอเรากุไปอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เหมือนกับเป็นชุดเดียวกันเลยไม่มีหลุมเสาเลยนะครับ ก็สวยงาม ส่วนนี้ก็เป็นการตีคิ้วเป็นช่องๆกระจกนะครับเปิดเข้ามานี่ชุดนี้จริงๆข้างหลังเป็นบันไดก็จะมี เป็นเหมือนกับ ช่องใต้บันไดตรงนี้เข้าไปเก็บของได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่เก็บเราก็ทำเป็นชั้นวางของไว้ให้เพื่อจะได้ใช้งานได้ทั้งสองฟังก์ชันนะครับ อ่านี่ครับ หันกลับมาด้านนึงนะครับด้านนี้ก็จะเจอกับครัวนะครับ ก็ตรงนี้เป็นกึ่งกึ่ง pantry นะครับครัวจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ครัวของโครงการ ก็จะมีประตูโครงการเขาก็มีประตูบานเลื่อนมาเวลาทำกับข้าวมีกลิ่นอะไรก็จะอยู่โซนข้างนอก อันนี้ก็เหมือนกับเป็นครัวครัวฝรั่งนิดนึงนะครับจุดตรงนี้นะครับที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็น material ตัวที่พิเศษจากตัวอื่นก็คือตัวบานนะครับบานตัวนี้เป็นบานอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ กระจกเป็นกระจกสีไม่ใช่สีใสครับจะเป็นใสจะเป็นสังเกตว่าจะเป็นสีคล้ายๆชาทองนะครับว่าเรียกว่ากระจกใสสียูโรบอลนะครับที่ช่างเรียกกัน ผมพามาดู detail ของบานนี้นิดหนึ่ง นี่บานนี้ นี่เป็นงานเก็บสีนะครับมีเป็นร่องๆ มือจับก็เพ่ นะครับ ใช้การเพ่มือจับ ก็คือจะไม่ต้องมีมือจับแล้วก็สามารถ ทำให้บานมาดูเรียบไปได้นะครับส่วนด้านล่าง นะครับก็มีเป็นลิ้นชัก เผื่อจะวางอุปกรณ์เป็นพวกซื้อช่องชุดของหักเปร่มาก็ใส่ตรงนี้วางช้อนวางอะไร มีเครื่องชงกาแฟมีเอ่อเครื่องอาจจะเครื่องปิ้งขนมปังเตาอบเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ ตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างที่ถัดมาก็คือโต๊ะที่ผมบอกว่าเป็นโต๊ะอาหาร ตรงนี้เนี่ยเออทางคุณปุ๊กอยากให้เป็นที่เก็บของเลยโอ้ นี่ก็เป็นลิ้นชักนะครับจะได้ไม่เสียพื้นที่ ลิ้นชักของเราก็เป็น soft close ทั้งหมดเหมือนเดิมตามคอนเซปต์ของเราก็คือทุกจุดของเอ่อ บ้านเนี่ยที่ของ fitting เราใช้เป็น soft close อ่าจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือช่วงฝ้านะครับช่วงฝ้าตรงเนี้ยของเดิมเนี่ยมีช่วงฝ้าอยู่นิดนึงแต่เราต่อฝ้าไปอีก นะครับ แล้วก็ตัดไปซ่อนซ่อนไฟเพราะนั้นเนี่ยเราจะดูเป็นเหมือนกับหลุมฝ้าหลุมใหญ่เลย นะครับซึ่งดูเต็มๆดาวไลท์เนี่ยของเดิมก็ เมื่อเรามีการทำฝ้าใหม่เพราะนั้นเนี่ยเราก็มีการจัดตำแหน่งของฝ้าใหม่ ให้ดูสวยงามมากขึ้น พอเราทำฝ้าฝั่งนี้ก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับพอเรา drop ฝ้าลงมาผ้าม่านสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย เราก็เลยทำเป็นหลืบผ้าม่านอย่างนี้เลยนะครับเวลา มองไปเนี่ยมันก็จะไม่เห็นหัวของผ้าม่านนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำเนี่ยก็คือ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำหลืบตรงนี้เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ทำฝ้านะครับก็ไม่เป็นไรครับก็สวยงามไปกันคนละแบบนะครับมีทั้งสองแบบ แต่ว่าผ้าม่านออกมาก็ทำออกมาสวยทั้งคู่นะครับอ่ามองจากมุมหน้าบ้านอีกสักทีหนึ่ง นี่ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูต่อในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่อยู่ชั้นสอง ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จัดเต็มเหมือนกันอ่าตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดสังเกตว่าช่วงตรงเนี้ยมันเป็นช่วงมุมนะครับตู้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นช่วงมุมที่จะขึ้น บันไดไปชั้นสองเราเลยทำในการทำเป็น อาร์ นิดนึงเพื่อจะลบมุม นะครับให้ให้เวลาเดินแล้วเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยมันดูมีการ smooth ไม่เป็นเหลี่ยมมากเกินไป อ่านะครับ วันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงผมใช้พิมพ์วอลตัวหนึ่ง นะครับก็พยายามจะ ทำให้ให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ เอ่อขึ้นมาชั้นสอง เปิดมาปุ๊บจุดแรกที่จะเป็นไฮไลท์นำสายตาของเราก็คือผนังหัวเตียงตรงนี้นี่นะครับนะครับ วัสดุหลักนะครับแล้วก็ design หลักก็ยังเป็นงานคลาสสิกสีพ่นเหมือนกันแต่ตรงนี้มีการเพิ่มลูกเล่นตรงช่วงซุ้มโค้งเนี่ยใช้เป็นกระจกเงาทอง นะครับ ผนังด้านซ้าย มีการกุผนัง ตรงนี้มีแอร์เห็นไหมครับก็แอร์แล้วก็เอ่อให้เอามาติดอยู่บนช่วงบิ้วเลย ฝั่งขวาหันมา เราจะเจอผนังตกแต่งอีกผนังหนึ่งรับกันหมดเลยห้องนี้เนี่ยมีผนัง ทั้งหมดสามสี่ด้านเนี่ยกรุผนังเกือบทั้งหมดเลยทั้งสามด้านเลยนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยไม่ใช่สามด้านนะครับแต่อีกด้านหนึ่งฝั่งปลายเตียง เป็นชุดทีวีนี่ครับ ชุดทีวีก็ มีการเพิ่มลูกเล่นตรงช่วงที่เห็นว่าเป็นเส้นเส้นสีๆเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับเป็นเป็นสแตนเลส แล้วก็ ตรงนี้ข้างล่างก็มีการใส่ไฟซ่อน สังเกตตรงนี้ทำไมมันยังเรียบๆเนื่องจากว่า ถ้าตามปกติเนี่ยตอนนี้เราจะมีการวางเหมือนกับเป็นช่องไว้สำหรับร้อยสายทีวีถ้าเกิดมีทีวีเราก็จะเจาะรูแล้วก็ร้อยสายทีวีแล้วก็ออกมาอยู่ข้างล่างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากคุณปุ๊กไม่ยังไม่อยากติดตั้งทีวีเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้เจาะตรงนี้ให้แต่ถ้าเกิด อยากจะติดตั้งทีวีเมื่อไหร่ผมก็จะมาเจาะรูตรงนี้ให้แล้วก็ติดตั้งทีวีให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นบานอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับเป็นตู้สูงเลย ตรงนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นบานเต็มบานสูงเลย เนื่องจากว่าพอเป็นบานเต็มเนี่ยมันจะดูดูสูงแล้วก็ทำให้ห้องดูดู grand กว่า ครับสำหรับบานอลูมิเนียมโปรไฟล์ตัวนี้ ฝั่งนี้ ใช้คอนเซ็ปต์บานกดกระเด้ง นะครับ แบ่งเป็นสองตอนเหมือนกัน เนื่องจากฝั่งนี้เนี่ย คิดว่าพื้นที่หลักน่าจะใช้ในช่วงพื้นที่ด้านล่างนะครับ เราก็เลยแบ่งตอนเป็นบานล่างนี้เป็นบานเล็ก ชักผมดึงให้ดูอีกที นี่คุณไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ fitting ของฮาร์เปเล่นี่ตัว soft close รับล่างนี่ใช้งานได้ ถือว่าดีเลยแล้วก็นิยมมาก ตรงนี้สังเกตมันมีมือจับ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดบานเลื่อนเราทำเป็นบานหลอก เราก็สามารถเห็นวิวภายนอกได้ ตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าต่างของเดิมนะครับ ก็เปิดหน้าต่างได้ เปิดอะไรได้ปกติใช้งานได้ปกติเลย นะครับเดี๋ยวส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ walk in อ่ะเดี๋ยวผมมาคิดมันเปิดประตูอยู่ ตรงนี้เราก็ทำเป็นบานประตูเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเวลาเรานอนเนี่ยหนึ่งมันมีบานประตูมันก็กั้นแอร์ด้วย แล้วแล้วก็มันก็ดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น นะครับ เข้ามาจะมีอยู่สองส่วนก็คือตู้เสื้อผ้านี่ตู้เสื้อผ้า นะครับ เป็นตู้สังเกตว่าทำไมไม่มีไฟ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์ นี่เปิดไฟปุ๊บ พอเปิดปุ๊บไฟก็จะติด นะครับ เดี๋ยวผมเปิดบานนี้ให้ดูบาน นี่เปิดแล้วก็ไฟติด ดูกระจกตรงนี้กระจกเป็นกระจกลอนนะครับ มีความลอนเป็นลอนเล็กนะครับ ใช้กระจกลอนใสพิเศษ แต่ตู้โชว์นั่นฝั่งนี้นะครับ จะเป็นกระจกใส เพราะว่าเราต้องการโชว์กระเป๋า แล้วก็จะเป็นกระจกใสไปนะครับ แล้วก็มีการติดคิ้วตรงนี้ นะครับ วันนี้เป็นลิ้นล้างลิ้นชัก เก็บของ เพื่อจะเก็บอะไรอุปกรณ์อ c เซสซอรี่หรือชุดชั้นในต่างๆของคุณผู้หญิงก็ตรงนี้ได้เลย ส่วนสุดท้ายของห้องนี้ก็คือส่วนของห้องรับแขกครับ เอ้ยโทษครับ ส่วนโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนสุดท้ายของห้องนี้ก็คือส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็ นี่ยังคีปความเป็นซุ้มโค้งเหมือนกับชุดตรงเอ่อหัวเตียงนะครับ แต่ว่ากระจกเป็นกระจกใสขาวเพื่อความแล้วก็ไฟก็เป็นไฟสี daylight นะครับ เวลาคุณผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยใช้ไฟสีขาวจะจะเอ่อแต่งหน้าได้ได้ดีกว่านะครับ ไม่สีมันหน้ามันจะสีไม่เพี้ยน ซ้ายขวาก็มีการเผื่อจะมีพวกน้ำหอมต่างๆนะครับ แล้วก็วางแผนไว้ให้ กดกดกระดิ่งได้เลย วางของวางน้ำหอม นี่ครับผม อันไหนที่ใช้ประจำประจำก็วางเรียงข้างหน้าได้เลยนะครับลิ้นชักตรงนี้ก็มีการ design เป็นร่องนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะตกแต่งภายในนะครับหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับงานตกแต่งภายในก็สามารถทัก inbox ผมมาได้นะครับหรือจะทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมที่ไหนกันก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่ชมกันมาจนจบนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ